กำลังใจในการปฏิบัติ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ที่ อยากจะปฏิบัติธรรมหรือว่าที่จะกำลังที่จะหาวิธีการในการปฏิบัติธรรม คือถ้าเป็น ภาษาเทคนิคของการปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า ซึ่งพละก็แปลว่ากำลังนั่นแหละกำลังเป็นกำลังใจนะ ซึ่งที่สำคัญที่สุดในกำลังใจในการปฏิบัติคือการต้องสร้างกำลังใจให้กับตนเอง ถ้าคุณสร้างกำลังใจให้กับตัวเองไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะปฏิบัติให้สำเร็จได้เนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันใช้ใจ ใช้สรรพกำลัง ในการที่จะ มาให้ความสนใจ กับมันนะเรียกว่าไอ้อินทรีย์ห้าพละห้าซึ่งอันนี้ก็จะจะสาธิตให้ฟังต่อไปว่ามันก็มี มันไม่ใช่มีแค่ปัญญาหรือมีแค่ความรู้นะบางคนบอกว่าโอ้เรามีปัญญามีความรู้แล้วไปอ่านมาไปฟังมาเยอะแยะไปหมดเลย เอ่อเราก็ปฏิบัติไปตามที่เราทำได้นี่แหละก็ อันนั้นมันก็ได้แต่ว่ามันจะเนิ่นช้า มันทำได้ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเนิ่นช้าคุณอาจจะไม่ทันใน ในชีวิตของคุณนี้ ถ้าหากว่าคุณจะปฏิบัติเพื่อจะให้สำเร็จภายในชาตินี้นะหรือว่านิพพานในชาตินี้ได้คุณจะต้องมีกำลังใจให้กับตัวเองเป็นอย่างมาก ต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้จะสร้างยังไงสร้างคุณจะต้องเข้าใจถึงพละห้า อินทรีย์ห้าพละห้าก็จะมี ศรัทธา คือมีสัญญามีความรู้ที่มันเห็น อยู่ในตัวเองในส่วนหนึ่งคือศรัทธา เชื่อที่จะเชื่อมั่นว่าที่จะเชื่อมั่นในตัวเองที่จะทำไอ้ศรัทธาเนี่ยนะ มีวิริยะคือมีความ ภาคเพียรคือมีการลงมือปฏิบัติด้วยนะ ถ้าคุณมีแต่ศรัทธามีแต่ความเชื่อมีแต่ความหวังอันนี้ก็ยังไม่ได้ต้องมีการปฏิบัติออกมาในวิริยะ จากนั้นก็ต้องมีสตินะคือต้องทำสติปัฏฐานสี่ คือคุณจะต้องมีสติ ในการที่จะเห็น คือสติเนี่ยมันไอ้ที่เราได้รู้แต่ว่ามันเป็นความรู้มันไม่ลืมไม่นะจริงๆสตินะแปลว่าความรู้ตัวรู้สึกตัวนี่แหละรู้สึกตัวคุณต้องรู้รู้สึกตัว คุณต้องรู้ตัวเอง ซึ่งมันก็มีรู้อยู่สติปัฏฐานสี่ก็มีรู้ ตัวคือกายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมนะอันนี้ก็สาธยายมาเยอะแยะก็ไปสามารถฟังดูได้เดี๋ยววันนี้จะมาเน้นประเด็นให้ให้ฟัง ชนิดหนึ่งก็คือคือ เอ่อแล้วก็นอกจากจะมีสติแล้วมีสมาธิสมาธินี่ไม่ใช่ว่าให้เราไปนั่งสมาธิสมาธิมันจะเกิดจากทำสติแล้วมันจะเกิดความต่อเนื่องเขาเรียกว่ามันมีความตั้งมั่น คือต้องทำวิริยะเยอะๆมีความเชื่อมีศรัทธามีสติมีสมาธิมีปัญญา มีต้องมีสมาธิเนี่ยมันคือมันจะต่อเนื่องกันมาและมีปัญญาปัญญาที่ จะช่วยในการปฏิบัติธรรมได้ก็คือปัญญาเป็นภาวนามยปัญญา ส่วนปัญญาที่เกิดจากการรู้การฟังการคิดเอาเองไอ้พวกนี้จินตมยปัญญาหรือสุตตมยปัญญาพวกนี้เนี่ย เราสามารถจะหาได้จาก YouTube จากอะไรหรือว่าจากการเรียนรู้ของเราด้วยเองนะครับจากฟัง หรือว่าจากไปการฟังธรรมะในที่ชอบ การฟังธรรมะเนี่ยมัน จะบอกว่าเป็นธรรมะของอาจารย์นั้นดีอาจารย์โน้นดีอันนี้ก็ยัง ยังไม่เป็นกำลังใจ กำลังใจของคุณจะมาจากการฟังธรรมะที่ชื่นชอบแล้วก่อน ก่อนที่อันนี้ถูกต้องไม่ถูกต้องยังไม่รู้นะเอาแบบชื่นชอบก่อนคุณชื่นชอบธรรมะของใคร ให้ฟังอันนั้นเป็นเป็นเป็นเบื้องต้นก่อนเพื่อสร้างกำลังใจนะก็เรียกว่าอ่าเป็นตัวที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจอ่ะอ่าถ้าหากว่าคุณไปฟังธรรมะที่มันเป็นธรรมะเพียวๆหรือธรรมะของจริงเลยเนี่ยอาจจะ ไม่คุณอาจจะ หมดกำลังใจตั้งแต่ตอน ตอนที่ฟังแรกๆเลยเนื่องจากว่ามันรู้สึกมันเป็นมีปัญหามันมีอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยนะมันไม่ได้มีความเร้าใจหรือตื่นเต้นที่อยากจะ ไปปฏิบัติธรรมเลยนะถ้าเป็นตัวธรรมะที่มันเป็นธรรมะจริงๆจากการที่เอามาปฏิบัติจริงๆให้ฟังธรรมะจากที่เราชื่นชอบก่อนเอออาจารย์นี้เนี่ยพูดแล้วมันเราชอบอะอะไรมาเนี่ยให้ให้เริ่มสร้างจากจากตรงนี้ก่อน จากนั้นเนี่ยเอ่อพอหลังจากที่เราฟังธรรมะที่ชื่นชอบแล้วแล้วนำเอาธรรมะนั่นน่ะ มาปฏิบัติซึ่งมันจะเป็นรูปแบบของแต่ละอาจารย์อยู่หรอกนะแต่ละอาจารย์ก็จะมีรูปแบบของท่านไม่เหมือนกันอย่างของหลวงพ่อนี่ก็จะให้ทำความรู้สึกทางกาย รู้สึกร่างกายแล้วก็เป็นสัมผัสที่ร้อนอ่อนแข็งคือใช้กายคตาสติเป็นหลัก ถ้าหากว่าเป็นของ หลวงปู่เทียนหลวงปู่เทียนนั้นก็จะให้เอาเคลื่อนไหวร่างกายมีการ ปฏิบัติอะไรสิบสี่ท่าเคลื่อนไหวมือสิบสี่ท่าอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นของพระพุทธเจ้าก็ถ้าเป็นในบาลีนะในบาลีก็ทำอานาปานสติคือดูลมหายใจอย่างนี้นะหรือว่าถ้าเป็นอาจารย์ที่ขั้นมาอารมณ์หายใจมันเบาไปว่ายังไม่ได้ก็ให้เดินจงกรมอ่าหรือว่าจะดูท้องพองยุบอะไรก็แล้วแต่หรือจะสัมมาอรหังอะไรพุทโธอะไรก็แล้วแต่เรามีเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่ารูปแบบพวกนั้นนะให้เราทำเป็นประจำนะเป็นประจำก็คืออย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอย่างเช่น อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี่เป็นภาษาสมัยใหม่นะถ้าภาษาสมัยเก่าเนี่ยก็เรียกว่าศีลละหนึ่งครั้งศีลหนึ่งมันจะมีอยู่มันจะมีเจ็ดวันเหมือนกันอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันนี่แหละนะเพราะว่ามันมีแปดค่ำกับมีสิบห้าค่ำมีสิบสี่สิบห้าค่ำอย่างเงี้ย มันจะประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะต้องทำครั้งหนึ่งนี่คือทำเป็นประจำเพราะนั้นมันจะถึงกำหนดว่าอุบาสกอุบาสิกาควรจะมาถือศีลอุโบสถที่วัดเนี่ยประมาณ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอ่า ซึ่งการปฏิบัติตามรูปแบบเนี่ยมีความจำเป็นเหมือนกับ นักมวยที่ต้องขึ้น ชกกระสอบทรายเนี่ยไปไปคือมาซ้อมไว้ก่อนหรือว่านักกีฬาอะไรต่างๆก็แล้วแต่เพราะมันเป็นทักษะนะการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นทักษะ มันไม่ใช่แค่เราเอ่อมีความรู้อย่างเดียวไอ้รู้อย่างเดียวเดียวมันเป็นการที่อยู่ในความคิดนะมันไม่ใช่ทักษะมันไม่มันไม่ใช่เป็นตัวความสามารถ ที่จะบรรลุธรรมการบรรลุธรรมเนี่ยมันเป็นความสามารถของจิตนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเน้นให้กับผู้ที่กำลังปฏิบัติธรรมมันจะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองก่อน นอกจากที่เราจะใช้ การปฏิบัติตามรูปแบบเนี่ยอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ละที่คุณทำอยู่ กรรมฐานที่ดีที่รูปแบบต่างๆที่ดีเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องหลับตาก็สามารถระลึกได้ลืมตาก็ระลึกได้นะไม่ใช่ว่าไอ้พอหลับตาแล้วกรรมฐานนั้นหายไปอย่างเงี้ยเช่นเราไปเพ่ง ดวงแก้วหรือเพ่งสิ่งอะไรต่างๆพอหลับตาปุ๊บเนี่ยไอ้ ไอ้ดวงแก้วมันหายไปอะไรเงี้ยมันอันนี้มันมันยังไม่ไม่สมบูรณ์ถ้าอยากให้สมบูรณ์คือกรรมฐานนั้นตอนระลึกได้ ระลึกได้คือรู้สึกได้ไม่ว่าจะเป็นเราหลับตาหรือเราจะลืมตาอ่าเช่นเรานั่งอยู่ดูลมหายใจเนี่ยลมหายใจปุ๊บเราหลับตาก็เราระลึกลมหายใจได้ลืมตาขึ้นมาก็ระลึกลมหายใจได้อันเนี้ยทั้งโลกูทั้งอโลกูเราสามารถจะจะเห็นได้อันนี้อันนี้คือกรรมฐานที่เป็นรูปแบบที่ควรจะอ่าเป็นประการหนึ่งให้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมว่าให้ให้ลองดูว่าไอ้ตัวที่ที่เราทำอยู่เนี่ยมันระลึกได้ไหมในขณะที่หลับตาในขณะที่ลืมตานะ เพราะอะไรเพราะว่าในขณะที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เราก็ควรที่จะระลึกถึงระลึกถึงไอ้ตัวไอ้รูปแบบของเราเนี่ยได้ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมีมากกว่าเวลาเรามาปฏิบัติ ถ้าว่าคนที่ มาปฏิบัติหรือว่ามาเป็นประจำที่อุโบสถเนี่ยก็แค่อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่าศีลศีลละหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วเราใช้ชีวิตอยู่เจ็ดวันแล้วค่อยมาทำอยู่หนึ่งวันอะไรเงี้ยอันนี้คือมาตรฐานที่จะสามารถรู้โสดาบันได้นะมาตรฐานเนี้ยนะ จากนั้นก็ให้มีการเสวนากับกัลยาณมิตรเนี่ยกัลยาณมิตรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะเพื่อนฝูงของเราที่พากัน รู้ ทำมาหรือว่าไปศึกษาจากอาจารย์นู้นอาจารย์นี้มาแล้วมาเล่าสู่กันฟังไม่ใช่กัลยาณมิตรเนี่ยรวมถึงพระหรือถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยที่เราไปฝึกปฏิบัติด้วยเนี่ยอันนี้คือกัลยาณมิตรของเราเราควรที่จะไปเสวนาคือไปสอบถามว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมาเนี่ยมันตรงมันถูกอะไรไหมเราก็ไปศึกษาไปคุยอ่า ทำความเข้าใจกับที่ท่านพูดให้ฟังหรือว่าที่ท่านพาทำเนี่ย ถ้าหากว่าเอ๊ะมันยังไม่ตรงไม่ใช่หรือไม่ชัดก็ไปหาอาจารย์อื่นคือคือไอ้กัลยาณมิตรเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปตามที่เรา เราเข้าใจได้เนี่ย เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องปฏิบัติตามอาจารย์นี้ที่ถูกหรือว่าอาจารย์นี้ที่ผิดจะผิดหรือจะถูกเนี่ยมันอยู่ที่จิตของเราเนี่ย มันไม่ได้ตัดสินที่ว่าอาจารย์นั้นสอนถูกหรือสอนผิด นะมันมันอยู่ที่ว่าเราดับทุกข์ได้ไหมเราพ้นทุกข์ได้ไหมเราเข้าใจ ธรรมะที่จะเอาไปเอาไปปฏิบัติเพื่อจะพ้นทุกข์ไหม จะไม่ไอ้พวกที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ดีเพื่อนฝูงอะไรก็ดีภายนอกเนี่ย เป็นแค่ ส่วนประกอบนะหรือว่าเป็นเครื่องมือหรือเป็นอุปกรณ์ ใช้ในการดับทุกข์ของเราแค่นั้นเองนะเป็นแค่อุปกรณ์นะไอ้พวกครูบาอาจารย์ต่างๆที่เรามาสอนเนี่ย ที่เราเชื่อว่าโอ้เราเชื่ออาจารย์คนนี้เราเราชื่นชมอาจารย์คนนี้เนี่ย มันก็เชื่อแค่ในสัญญา สัญญาในสัญญาหนึ่งของเราที่ไปเชื่อแค่นั้นเองมันไอตัวจิตจริงๆมันไม่ได้ไปเชื่ออะไรขนาดนั้นจนกว่าคุณจะไปปฏิบัติเห็นเองซึ่งสิ่งที่เห็นเองนั้นมันเรียกว่าศรัทธาสัทธะเนี่ยแปลว่าคือมันเกิดขึ้นธรรมะมันเกิดขึ้นคือมันเห็นขึ้น มันเห็นขึ้นเอง นั่นคือความเชื่อมั่นที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงส่วนความเชื่อมั่นที่เกิดจากการฟังมา แล้วมาคิดเอาอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นความเชื่อที่จะพอจะไปนำไปปฏิบัติเป็นตามรูปแบบที่เขาเล่ามานั้นได้แต่ว่ามันจะไม่ช่วยเปลี่ยนนิสัยของจิตคุณได้ อาจจะเปลี่ยนนิสัยในเรื่องของพฤติกรรมของคุณได้เป็น บางอย่าง แต่ว่าไม่ทั้งหมดเหมือนกับกรณีที่หลวงพ่ออุปมาเหมือนตาบอดคำช้างอ่ะ ไอ้ทุกคนก็จะมีมุมมองในธรรมะ ที่ตนเองเข้าไปสัมผัส แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นเครื่อง ตัดสินของจิตคุณจริงๆคือคุณต้องปฏิบัติเอง คือคุณต้องทำกรรมฐานเองคุณต้องปฏิบัติเองคุณต้องเห็นเองสิ่งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นบางคนก็ไปเห็นงวงช้างเห็นงาช้างเห็นหูช้างเห็นขาช้างใช่ไหมมันก็จะ มีลักษณะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเหมือนกับว่าเออทำไม มันพระ แต่ละคนแต่ละองค์เนี่ยพูดเรื่องเดียวกันไม่เหมือนกันเลยนะหรือว่าครูบาอาจารย์แต่ละคนมาพูดเรื่องเดียวกันอินทรีย์ห้าพละห้าก็ไม่เหมือนกันเลยนะมันแล้วแต่มุมมองของหรือมุมมองในพื้นฐานความรู้ของผู้ที่ท่านมาแสดงให้ให้เรา เราก็เพียงแต่เอาสิ่งนั้นมาเอาฟังสุตตะมาแล้วก็มาจินตมยปัญญาว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วที่สุดสำคัญคือเราจะต้องมาดูให้เห็นในจิตของเรานะจิตของเราที่ไปผัสสะก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการ นะที่เป็นภาษาพระนะ <laughs> ภาษาที่ได้ยินกันว่าโยนิโสโยนิโสคือการนำเข้าไปดูในจิตคือญาณะเนี่ยโยนิโสคือญาณนำเข้าไปสู่จิตจิตก็คือมนะมนะมโนเนี่ยเออมนะเนี่ยคือจิตของคุณสิกสิกาละคือ มันทำยังไงกาละแปลว่าการกระทำคือคุณเอาเข้าไปดูในจิตของคุณที่ว่า ไอ้จิตของคุณมันทำยังไงโยนิโสมนสิการนะ หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อคุณควรจะมีเวลา ในการอยู่คนเดียวให้มากขึ้นกว่ากว่าปกติที่คุณเคยมีอยู่อย่าเพิ่ง หลีกเล้นออกมามากจนเกิน จนบางคนเหงาไปเลยเนี่ยบางคน ปฏิบัติใหม่ๆแล้วก็รีบออกมาปลีกวิเวกอยู่คนเดียว แต่ว่าต้องใช้เวลาอยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งอย่างเช่น อาจจะ ห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงคือวันหนึ่งหรือว่าไปแค่สมมติว่าเรามีท้องนาอยู่มีนาอยู่เนี่ยเราก็ไปนอนอยู่นาเราสัก วันหนึ่งอาจจะตอนกลางวันก็ได้ไม่ต้องไปถึงกลางคืนก็ได้นอนสักวันคือไปอยู่แค่คนเดียวเนี่ย สัก เวลาระยะหนึ่ง เพื่อที่เป็นการภาษาบาลีก็เรียกว่าปลีกวิเวกคือเราจะไปเห็นจิตของเราทำงาน เพราะว่ามันจะขาดการผัสสะจากตาหูจมูกลิ้นของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราทำอยู่บ้านอยู่ในห้องก็ควรจะเป็นห้องที่ ไม่มีใครเข้ามารบกวน เราอยู่เป็นเอกเทศของเราอยู่ที่ห้อง ของเราเลยเนี่ยก็ไม่ไม่มีปัญหาก็อยู่ที่ห้องได้นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งลูกทั้งหลานวิ่งกันจนจ้านอยู่ไม่ อันนั้นมันไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ให้มันปราศจากการผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยอันนี้ให้ให้มันผัสสะคือการอยู่คนเดียวเนี่ยคือให้มัน ให้มันลดการผัสสะลงให้มากไม่ตาก็อย่าให้ไปเห็นความเคลื่อนไหวมากหรือว่าหมู่ชนอะไรต่างๆมากอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือการต้องใช้ ใช้เวลาในการอยู่คนเดียวไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในป่านะแต่ว่าถ้าหากว่าตามปกติของ ธรรมะของพระเจ้าท่านก็บอกว่าให้มาฟังธรรม แล้วให้มาปฏิบัติศีลอุโบสถที่วัด ศีลอุโบสถที่วัดเนี่ยถ้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราอยู่คนเดียว แต่ว่าทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะพากันปฏิบัติกันเป็นหมู่หมู่อ่าหมู่นั้นก็จะมานั่งพอได้ออกเวลามาก็จะมาเสวนาสูตรตบตากันนะเอ่ออันนี้มันก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะนะอ่าแต่ว่าควรที่จะเอ่อมาถ้าหากว่ายังไม่มีที่ไปละไอ้ทุ่งทุ่งนาทุ่งเนินหรือห้องว่างห้องเวิ้งอะไรก็ไม่มีแล้วให้มาที่วัดนะมาที่วัดเนี่ยก็อย่างน้อยสักศีลละหนึ่งครั้งก็คือแปดค่ำสิบห้าค่ำสิบแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำเนี่ยให้มาเพื่อที่จะมาทำเนี่ยมันมันมันจะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็เราก็สามารถปฏิบัติธรรมแล้วก็สามารถสัมผัสรู้ได้ถึงโสดาบันนะหากว่าเรามีความตั้งใจ